เปิดโพสต์ภรรยาดีเจโก ใจสลาย สูญเสียพ่อของลูก ไหนบอกจะแก่ไปด้วยกัน เป็นข่าวช็อกสะเทือนใจเพื่อนร่วมรายการและคนไทยหลายคน กับการจากไปตลอดกาลของดีเจมากความสามารถ คลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า Green Wave ดีเจโก ตริน เรืองกิจรัตนกุล พลัดตกจากที่สูงที่โรงแรมย่านสุขุมวิท ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดนั้นแนนภรรยาสุดที่รักของดีเจโกก็ช็อกและเสียใจไม่น้อยที่สูญเสียสามีไปกระทันหัน มีข้อความในใจ ไหนบอกว่าจะแก่ไปด้วยกันไงล่ะ รักนะ เขารู้ว่าเธอก็รู้ว่าเขารักเธอมากขนาดไหน และเขาก็รู้ว่าเธอรักเขาแล้วก็เรนมากขนาดไหน เขาจะดูแลเรนให้ดีที่สุด เป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีให้ได้ จะเข้มแข็งอย่างสุดหัวใจ เท่าที่ผู้หญิงคนนี้จะทำได้ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น หลับให้สบายพักเยอะๆ ไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะไอ้ตูด ไปเป็นเทวดาอยู่บนดาว คอยปกป้องเรนเรนก็พอ ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณที่ทำให้เขามีความสุข แม้ย้อนกลับไปได้ สุดท้ายฉันก็อยากใช้ชีวิตคู่กับเธออยู่ดี ขอบคุณที่ทำให้เขามีเรน มีโคลนนิ่งเธอ ทำให้เขาไม่เหงาเลย บันเทิงตลอดเวลา เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ อวยพรเขาด้วยนะ คำนี้เธอพูดอยู่บ่อยๆ วันนี้ขอยืมหน่อยนะ รักเธอนะที่รัก ทีมงานที่นี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ